อ่ะข้าวจีว่าไง โอ้ยมาหาแต่เช้าเลยไป อู้ คิดถึงหลายโอ้ยดำขึ้นมาฮอดนี่ละบ่ โอ้ ทางพุ่นก็พัว อู้ไป ฮัลโหล ว่าไงจะเชื่อปกติก็ได้เฮ้ย ฮะมายังไงก็โตซ้ำเนี่ยนะ ปะวันนี้ใส่ประถุงน้ำค่ะ <laughs> โอ้ยว้าย อยู่น้ำหมานี่แต่ละมือเอ้า มามากินกินบ้านี่ อู้หูปันวะเอาเอาเอาทักทาย ทักทายขนาดมาแม่มาแม่ เห็นไหมตัวโน้นอ่ะมันไม่กล้ามา คนละ คนละเจ้าถิ่นแต่รู้จักเราอยู่ มามาเร็วเร็วเร็ว ขจีมีที่ร่างไหมขจี โอ้ยใส่ประทุงกับบักซ้ำกันบาดเนี้ย อ้าวไปไหนล่ะ มันที่ตักลืมอีกแล้วลืมตะกร้าหนึ่งเช้าจี ไหนอ่ะมันไม่มีที่ตักกินอย่างนี้เลยป่ะเอากิน ไอ้ขจีอ่ะ กินนะ อย่าล้นนะเออ เมื่อกี้นี่กี่ขวง โอ้ เอากิน ใส่เสื้อผ้ากับพ่ท่านอยู่ เปล่าไร รอผู้ช่วยก่อน เฮ้ย นี่ เห็นไหมหกเลยน่ะ น้องขจีนะคือมากิน มาขจีแล้ว มามาไอ้หนูไง มาเลยเอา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  เอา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  เออกินไป เอาเอาเอาค่อยๆกินอ่ะ มายามใดก็โตซ้ำเนี่ยนะ โอ้ย กินกิน กินบ่ไปแต่ให้เรียกพุ่นน่ะ สุดเลยสุดไว้ไว้ไว้ของแก เฮ้ย โอ้ โอ้ พุ่นน่ะ อืมอืม อืม เออไป ลงลง กินน้ำกัน บักเช่าจี คือบ่กินข้าวจี เพื่อน เรื่องตำหน้าตำหลัง นี่เด้ เห็นบ่นี่ อันนี้ อันนี้อ่ะ เออกิน เอาละลายลูก บ่ได้ไปช่วยมายัง ออกอีก
เอาอีกมันก็หลายคนนี่ มองจริงๆเอา เอาอีก เอาไปเบิดม่วนนี่เป็นยังไง
ฮะ ไปแล้วบัดนี้เด้อเอากิน
เอาไปเบิดม่วนอะไร
ป้อนให้แล้ว
เกียห้าเลยเด้อ
ยังว่ามาดัง
เดี๋ยว
อะไร โอ้
เกีย
เอา
ย
เสีย
พอแล้ว
ข้าวเยอะ
บริการเต็มที่แล้วอ่ะ อันนี้ก็ไม่ยอมให้เพื่อนกินด้วยเลย
ด้วย
นี่
เออ
เกียเสียเบอร์
ได้ไปแล้ว
เยอะเยอะเลยสบัดอ่ะ
อืม
เอิร์ธนะมีกา
เอ้า นี่อันนี่อันตัวมาสมัยสบัดเด็ก
กล้ามีอด
นกกา
บักข้าวจีกินใหญ่เลย
นกกาแบะ
เออ
กินให้ช้ากระใจ
เออลูกเป็นจะหลอก
กินเลยลูก ไปเลยเด้อ
ลูกดังลูกกา
อายายาย แน่แน่แน่
มาสมุดไหมดิ้งดิเด้อ
กระบะ
สมุดก็เสียแต่เรื่อง
เรื่องนะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ